ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ <laughs> มีเมนูแบบว่าอาหารทะเลทั้งนั้น เพราะว่าที่ลงไปเก็บ มาเมื่อตอนเช้า ก็ จะเป็นไอ้นี่ส่วนใหญ่ที่กินแล้ว <laughs> กินแล้วกินอีก หอยเม่น แต่ว่าอันเนี้ยเอามานึ่ง คือนึ่งพร้อมกันน่ะ แล้วก็ หอยแมงภู่งวดนี้ตัวใหญ่มาก แล้วก็พระเอกของเราที่ตั้งใจอยากจะกิน ก็คือไอ้เพียง เพียงตีนเต่าเนาะ <laughs> แล้วก็ อีกนิดนึง มีเมนูน้อยๆ หอยขม เออ ก็กินให้มันหมด แล้วก็พอดี ได้ไอ้นี่มา ปลาร้า ปลาร้าสับ แต่ว่า เอามาผัด อันนี้จะเป็นของป้าที่คนไทยที่เขาให้มา กลิ่นหอมมากเวลาผัดอ่ะ อืม thank you หลาย <laughs> แล้วก็แหนม แหนมที่ป้าเขาให้มานั่นแหละ <laughs> ก็ทำไม่เป็นอ่ะเนาะ ไม่รู้จะทำแบบไหน ยังงงว่าต้องเอาไปทอดหรือว่าต้องกินสด กินแล้วกัน ลืมไป ขอมีแอลกอฮอล์หน่อยนึง มันมีชื่อว่ามาร์ตินี่ ใส่กับน้ำมะนาว ก็ใส่กับมะนาวแหละ แต่ว่าเป็นคนชอบกิน มะนาว กินแล้วจะได้นอนหลับสบาย ขอโซยไอ้นี่ก่อนแล้วกัน หอยเม่น ตัวเล็กๆใช่ว่าจะไม่มีไข่นะ ไข่เพียบเหมือนกัน แดงๆ จะมากินกับปลาร้าผัดเข้ากันไหมเนี่ย <laughs> เป็นไรหรอก แต่ว่าเรามีน้ำจิ้มอยู่ กินกับน้ำจิ้ม <laughs> ตัวเล็กแต่ว่า ใจใหญ่เนื้อเยอะ ต้มมันสุกแล้วอะนึ่งมัน เนื้อมันจะแดง สีมันออกแดงส้มส้มน่ากินมาก สีแดง ใส่กับน้ำจิ้มโอ้อร่อย น้ำจิ้มก็เปรี้ยว เดี๋ยวก็ใกล้ถึง ช่วงกินหอยเม่นละจะมีปาร์ตี้ กินหอยเม่นกันแถวบ้าน ก็ข้างๆบ้านนี่แหละ เดือนมีนาคม ว่ากินเดือนเนี้ย หอยเม่นมันจะตัวใหญ่ แล้วก็ ไข่มันจะเยอะ อืม เข้ากันเข้ากัน เพียง ต้มนานอ่ะ นึ่งนานไม่ต้ม นึ่งอร่อยกว่าอีกนะ รู้สึกเนื้อมันจะปอกง่ายกว่า ตัวใหญ่ ใหญ่ โอ้ยขาดครึ่งเลย กินปลาร้าผัด กลิ่นหอมมาก เผ็ด เผ็ดแต่ว่าอร่อย อืม น้ำมันก็เยอะ เมื่อเย็นนี้ฝนตกแรงมาก ตกเลยนักหนาก็ไม่รู้ แต่ว่าไม่ได้ออกไปไหนวันนี้ ขี้เกียจไปโรงเรียน จริงวันนี้มีเรียน มีเรียนขับรถแต่ว่าไม่ได้ไป ขี้เกียจ ก็เลยไปลงทะเล น้ำมันลงช่วง สิบเอ็ดโมงอะเนาะ พรุ่งนี้ก็เหมือนกัน น้ำก็ลงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็กะว่าจะไปอยู่นะ แล้วก็ไปเรียนตอนเย็นเนาะ ต้มๆแบบนี้กินหมดนะเนี่ยบอกให้ ไอ้เม่นเนี่ย กำลังนึกอยู่ว่า ไอ้หอยแมงภู่ตัวมันใหญ่เนี่ย เดี๋ยว พรุ่งเนี้ย จะเอามาทำเมนู อ่าหอยหอยหอยทอดเออ เรียกยากเรียกไม่ถูกหอยทอด ไม่เคยทำเลยอ่ะ จะลองทำดู อุ๊ย ว่าจะไม่กินเยอะนะ ต้มกินแล้วมันอร่อยอ่ะ เอ้ย อุ้ย ขาดครึ่ง ต้มนานไปหน่อยมั้ง ตัวใหญ่ดีอ่ะ ถูกใจหลายงวดนี้ แหนมของป้าเขาอร่อยดีอ่ะ เจริญอาหารนะเนี่ย เดี๋ยวว่ากินเสร็จจะไปนั่งดูไอ้ สาบดอกสร้อย <laughs> ติดละครอยู่นะ ไป กินหอยจุ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาไม้จิ้มฟันก่อน เมื่อกี้ก็ลืม ไม่รู้จะเอามาทำแกงอะไรกินนะ ก็เอามันมาแต่ต้มกินนี่แหละ ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่ง เริ่มจะอิ่มแล้วนะเนี่ย ขึ้นไปขึ้นมา โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าว่า จริงพรุ่งนี้จะทำหอยทอด <laughs> นะหอยทอดแมงภู่เนี่ยแหละ โอเคแล้วเจอกันอีกที สวัสดีครับ